ค่ะคุณผู้ชมช่วง Talk of the Town ของ Divas Café วันนี้พี่เบียร์บอกว่าอยากเปลี่ยนชื่อช่วงนะคะ
ค่ะ
เป็นช่วงเพลียกับอภิ <laughs> อภิไหนอะ
อภินันท์นะคะ
อภินัน
คิดเอาเองนะคะอืม
คิดเอาเองก็คือเรื่อง Nasa ค่ะคุณผู้ชมเราก็ปล่อยให้รายการอื่นข่าวต่างๆนานาออกมาพักใหญ่แล้วนะคะแล้วเราก็ชั่งใจกันว่าเอ๊ะเราจะคุยเรื่องนี้กันหรือเปล่าสุดท้ายก็คงต้องคุยแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าดูท่าทางโอกาสที่นักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ของไทยนะคะที่จะได้ทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ของ
อืม
Nasa ก็คงหลุดลอยไปแล้วนะคะแล้ว
หลุดลอยไปอืม
ค่ะ
ก็เออนักวิทยาศาสตร์หลายท่านก็ฟันธงไปเลยนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าขายหน้ามากสำหรับประเทศไทยที่จะปฏิเสธโอกาสนี้ที่จะทำงานร่วมกับ
ใช่ค่ะ
Nasa แล้วอาจารย์เกษียณก็มาบอกว่าประเทศไทยยังเหลือหน้าอะไรให้ขายอีกหรือครับ
อุ๊ย
เขามาตอบแขกใน Facebook เช่นนี้
อุ๊ย ไม่แต่ว่าชาวโลกคงมึนงงนะคะกับเหตุผลต่างๆ
มึนงงกับประเทศไทย
อืม
ที่เราเตะถ่วงเรื่องนี้ไป
แล้วจริงๆแล้วมันไม่มีเหตุอะไรให้เตะถ่วงเลยนะคะเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คงไม่ต้องมานั่งเล่าข่าวกัน
อืม
ใช
เพราะว่าคุณผู้ชมก็คงได้ติดตามข่าวกันไปแล้ว
่ ค่ะ
คือโครงการนี้ก็เหมือนดำเนินมาด้วยดีมาโดยตลอดเพราะว่าไม่ใช่เพิ่งจะมาติดต่อกันเมื่อวันสองวันนี้หรือเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
เดือนที่แล้วติดต่อในในด้านหน่วยราชการนะคะพี่เบียร์เขาก็ติดต่อกันมาเป็นปีๆแล้วก็
ค่ะ
อืม
ราบรื่นมาโดยตลอดนะคะไม่มีอะไรพอถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจขึ้นมาก็ติดต่อผ่าน กระทรวงต่างประเทศมาทางเอกอัครราชทูตใช่ไหมคะพอถึงเวลาจะนัดแนะพูดภาษาชาว
ค่ะ
ค่ะ
บ้านจะนัดหมายทำงานกันจริงๆก็เป็นประเด็นทางการเมืองขึ้นมาอยู่ๆก็บอกว่าการที่ประเทศไทยปล่อยให้ Nasa มาใช้สนามบินอู่ตะเภาทดลองนู่นนั่นนี่เนี่ยเพื่อแลกกับข้อเสนอให้คุณทักษิณได้วีซ่าเข้าอเมริกาเอ๊ะ
มายังไง
มาอย่าง
ใช่
เข้ากับ
ไงพี่
ไหมคะ
ชื่อช่วงเลยนะคะ
เบียร์ เพลียกับอภิ
เพลียจริงๆอืม
เพลีช่วงเพลียกับอภิสนับสนุนโดย
ไม่รู้ว่าสนับสนุนโดยใครสนับสนุนโดยหมอดูที่ไหนหรือเปล่า
ไม่ทราบ
ไม่เราไปมีข้อมูลอะไรมาจากไหนหรือเปล่าคะเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่รองรับคำพูดนี้บ้างไหมคะว่าเราทำเพื่อแลกกันกับการให้วีซ่า
อาจเป็นได้ค่ะ
ของคุณทักษิณ
ก็
ก็มึนเหมือนกัน
ไม่มี
ก็มา
ค่ะ
ข้อมูลใดๆค่ะ
แต่เหนืออื่นใดนอกจากนี้ยังมีอีกนะคะคือทุกคนก็คงจะได้ข่าวมาแล้วที่ออกข่าวว่าเนี่ย
ค่ะ
Nasa เข้ามาเพื่อจะปล่อยคลื่นลับอะไรสักอย่างแล้วทำให้เกิดภัยพิบัตินะคะ
อืม ให้เกิดภัยพิบัติ
มันมันมันดูน่าขบขันพอๆกับที่ชาวบ้านไปแห่ดูไอ้เจลโปะหัวแก้หวัดที่มันตกลงมาจากฟ้าแล้วมันคือ่ตัวอะไรไม่รู้แล้วก็บอกว่านี่สัตว์ประหลาดหรือเปล่านี่มันวัตถุของมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าแขกว่าไอ้ข้อ
คะ
อืม
สันนิษฐานว่าสหรัฐอเมริกาจะมาปล่อยคลื่นลับแสงลับทำให้เกิดภัยพิบัติในประเทศไทยเนี่ย มันมึนพอๆกับเราไปไหว้จงอางสามหัวหกหัวอะไรอย่างนี้เลยอ่ะพี่
ก็เราถนัดเรื่องนี้ไงคะพี่
ออกในแนว
เบียร์
แขก
ป่วยๆอะค่ะ
อืม
อ๋อออกใน
คือก่อนหน้านี้คุยกับพี่เบียร์ค่ะ แล้วก็พี่เบียร์ก็ก็คือบอกสู้ชิงก็คอมเมนต์ว่า
ค่ะ
เอ๊ะหรือว่าเขาจะดูภาพยนตร์ไซไฟละครไซไฟมากเกินไป ซึ่งพี่เบียร์ก็บอกว่าไม่ค่ะน้อง เขาไม่ดูเลยต่างหาก
อัน
คือ
ค่ะเขาถึงไม่
นี้คือไม่ได้ดู
ถ้าเขาดูถ้า
เข้าใจ
เลย
เขาดูภาพยนตร์ไซไฟเนี่ยเขาจะเออน่าจะเข้าใจ
ค่ะ
Nasa มากกว่านี้
อืม
ค่ะ
นี่แสดงไม่มีความเข้าใจเลยว่า Nasa ทำอะไรแปลว่าภาพยนตร์ไซไฟก็ไม่ดูดูแต่เรื่องงูเกงกองของเขมรหรือเปล่า
ทำอะไร
คุณแขกคุณสุจิงดิฉันรู้แล้วล่ะคำว่า Nasa สำหรับเขาเขาอาจจะได้ยินครั้งสุดท้ายตอน Nasa สเปซี่โดมดิสโกเทคที่พังไปแล้วตั้งล้านปีก่อนนะคะ
นั่นคือความเข้าใจครั้งสุดท้ายยังไม่ได้อัปเดตนะคะ
ครั้งสุดท้าย ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยแขกเกรงว่าอย่างนี้พี่เบียร์พอปุ๊บปุ๊บรัฐบาลก็กลัวไง
ค่ะ
อ่ะเกิดตัดสินใจไปอะไรจะไปปลุกระดมใครขึ้นมาแบบโจมตีรัฐบาลอีกหรือเปล่าจะมาเคลี้ยงแฟ้มกันอีกหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
จะมาลากเก้าอี้สภาไปอีกหรือเปล่าแล้วสุดท้าย
อืม ก็พารานอยกัน
ข้อหาคลาสสิกที่ฝ่ายเอ่อฝ่ายค้านใช้เป็นประจำเนี่ยเผด็จการเสียงข้างมากถือว่ามีเสียงข้างมากอยากทำอะไรก็ทำได้ใช่ไหมอ่ะรัฐบาลก็มารยาทดีเกินไปไงคราวนี้
ค่ะ
ค่ะ
เกรงอกเกรงใจไม่ตัดสินใจอีกพอไม่ตัดสินใจซึ่งมันจะผ่านพ้น
เกิดอะไรขึ้น
deadline เขาไปแล้วคือสิ้นเดือนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวอีกสักพักนะคะพรรคประชาธิปัตย์จะต้องมาบอกว่าเนี่ยรัฐบาลไม่เด็ดขาด
อืม
รัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจรัฐบาลเนี่ยปล่อยโอกาสที่ประเทศไทยจะได้ผลประโยชน์จากการทำงานร่วมกับ Nasa ครั้งนี้หลุดลอยไปดูซิรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยบ้อท่าจริงๆ
จริงๆไม่ใช่อีกสักพักใช่
สักพัก
ขอโทษค่ะ
ไหมคะ มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
มันเกิดขึ้นแล้ว
เอามันก่อน
มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะคุณขา
นี่แขกคิดว่าอีกสักพักนะเนี่ย
มันเกิดขึ้นแล้วค่ะมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ
เขาพูดแล้วใช่ไหมคะพี่
เขาได้
ใช่ค่ะก็
เบียร์ไหนสู้
พูดแล้ว
มีเนื้อ
ชิงไหนดูซิเขา
ค่ะ
ข่าวของมติชนออนไลน์นะคะบอกว่ามาร์คปัดถ่วง
ค่ะ
Nasa ใช้อู่ตะเภาจ้องชำแหละกลางสภาแนะรัฐทำความเข้าใจมิตรประเทศนะคะ ซึ่งในเนื้อข่าวค่ะก็คือคุณอภิสิทธิ์ก็บอกนะคะว่าแปลกใจว่าความจริงเนี่ยรัฐบาลมีเวลาทำเรื่องนี้หลายเดือน น่าจะรู้ถึงความต้องการของสาธารณะ ที่จะทราบรายละเอียดต่างๆ และเวลาที่ตนและหลายส่วนสอบถามข้อเท็จจริงก็กลับปล่อยให้รัฐมนตรีออกมาตอบโต้การเมืองอย่างเดียว หวังจะสร้างกระแสทำให้เกิดปัญหา จนถึงขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีความชัดเจนในรายละเอียดของโครงการทำให้กลายเป็นว่าส่วนใหญ่จะได้รับข้อมูลจากเว็บไซต์ Nasa แล้วก็บอกว่าถ้าหากเสียโอกาสขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไม่โปร่งใสตั้งแต่ต้นนี่แหละ
เอออึ้งไปเลยนะคะ
ซาร่าค่ะ สามแผงค่ะ
ปวดหัว
คือ
มันขัดกันนะคะ
ถ้าไม่มีใครบ้าก็ใครเมาสักฝ่ายหนึ่งอะค่ะดิฉันไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เรื่องการตอบโต้ทางการเมืองเนี่ยคือข่าวมันก็ยังเพิ่งมีขึ้นนะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ฝ่ายที่หยิบประเด็นทางการเมืองขึ้นมาเล่นก่อนเนี่ย ก็คือพรรคคุณไม่ใช่เหรอคะ
อืม
ก็เหมือนกับตอนนี้เหมือนเพลี่ยงพล้ำไงคะดิฉันเข้าใจว่าเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ว่าตอนนี้เขาจะต้องโดนโทษแล้ว
อือหือ
ว่าเนี่ย แล้วนักข่าวก็ไปถามจริงๆในลักษณะนี้จริงๆว่าอ้าว เนี่ยเป็นเพราะฝ่ายค้านทำให้ให้เสียโอกาสไม่ใช่เหรอ
อืม
คุณอภิสิทธิ์ก็ยังตอบอีกว่าฝ่ายค้านไม่สามารถไปขัดขวางใครได้ถ้าฝ่ายค้านทักท้วงและรัฐบาลหยุดทุกเรื่องอย่างนี้บ้านเมืองคงไม่วุ่นวายเท่านี้
อือหือ
อ่ะคุณแขกว่าไง
อึ้งไปเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าฝ่ายค้านทักท้วงแล้วรัฐบาลหยุดทุกเรื่องแบบนี้ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย เออเราเรารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณฝ่ายค้านมากเลยนะคะ เพราะว่าฝ่ายค้านทำแต่เรื่องดีๆให้กับประเทศไทยนะคะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราเชื่อฝ่ายค้านฝ่ายค้านแนะนำอะไร แล้วก็เราก็ทำตามนะคะ แล้วก็บอกว่าเห็นไหมถ้าเชื่อผมเนี่ยบ้านเมืองมันคงเจริญก้าวหน้า แต่ขอโทษนะคะ ตอนที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ย อะไรที่จะทำให้ประเทศก้าวหน้าทำไมคุณไม่ทำล่ะคะ ทำไมคุณจะมารอให้เป็นฝ่ายค้านแล้วคอยทักท้วงว่าถ้ารัฐบาลทำตามผม
อืม
ถ้าเกิดฝ่ายค้านทักท้วงและรัฐบาลทำตามฝ่ายค้านทุกอย่าง คุณก็ไม่ต้องมีฝ่ายค้าน คุณก็ไปผสมปนเปกันเป็นรัฐเป็นพรรครัฐบาลเดี่ยวๆกันเลยดีไหม
ก็นั่นน่ะสิ
มันจะเป็นประชาธิปไตยไปได้อย่างไรใช่ไหมคะ แล้วเหตุผลที่คุณคัดค้าน
ค่ะ
คือแขกไม่รู้จะเอาเหตุผลอะไรไปไปเถียงกันนะ มันมาเหมือนเป็นตรรกะกันคนละประเทศคนละชุด เพราะอยู่ๆคุณมาด้วยประเด็นทางการเมืองบอกว่าเนี่ยจะปล่อยให้ Nasa เข้ามาเพราะว่าจะแลกกับวีซ่าเข้าสหรัฐอเมริกาของ
อืม
ค่ะ
ทักษิณปุ๊บผ่านไปอีกสามวันคุณมาบอกว่าโอ้โหนี่รัฐบาลมัวแต่เล่นการเมือง
อืม
เรื่องที่ควรจะหยุดไม่หยุด
ค่ะ
เรื่องที่ไม่ควรหยุดดันไปหยุด
ค่ะ
มันมันงงไหมพี่เบียร์
เราก็เลยมึนกันเลยไงคะวันนี้ถึงกับถึงกับมึน
ไปไม่เป็นนะคะโกนอตบี่อีกเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะ
ใช
แต่อย่างไรก็ตามเรามาดูกันนิดนึงไหมคะว่าเออโครงการนี้นะคะมันจะมีประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างไรนะคะบอกว่านักวิทย์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็หนุน
ค่ะ
Nasa ใช้อู่ตะเภาชี้จะได้ประโยชน์นะคะนักวิทยาศาสตร์อย่างเช่นเออ ใครคะนางนริศลาทองบุญชูอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะก็ให้ความเห็นว่าในกรณีองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือ Nasa ยื่นขออนุญาตใช้สนามบินอู่ตะเภาเพื่อเป็นสถานีวิจัยศึกษาเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศ ว่าหาก Nasa นำเครื่องบินและอุปกรณ์มาปฏิบัติการจะทำให้คำนวณการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศได้มากขึ้นทำให้ทราบว่ามีผลอย่างไรต่อสภาพอากาศการเกิดเมฆและฝนการนำข้อมูลมาทำนายสภาพอากาศเพื่อใช้ป้องกันปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งมลพิษทางอากาศแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าอันนี้ก็คือเป็นผลแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นรูปธรรมนะคะ นี้แขกดูรายการ Hot Topics ที่คุณจอมสัมภาษณ์ดอกเตอร์อานนท์นะคะก็บอกว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับมันมากกว่านั้นมันไม่ใช่ผลประโยชน์ทางรูปธรรมระยะสั้น
ค่ะ อืม
แต่ผลประโยชน์ที่เราจะได้จริงๆก็คือโอกาสของการสร้างองค์ความรู้ค่ะ
ค่ะ
อืม
และการสร้างองค์ความรู้อันนี้มันไม่มีพรมแดนว่ามันเป็นประโยชน์ของอเมริกาเป็นประโยชน์ของไทยเป็นประโยชน์ของจีนหรือเป็นประโยชน์ของประเทศใดประเทศหนึ่งแต่มันเป็นประโยชน์ของมนุษยชาติ
ค่ะ อืม
อืม
นี่มันคือการศึกษา มันเป็นการสร้างองค์ความรู้อะค่ะพี่เบียร์แล้วก็เขาเลือกใช้พื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะว่ามันมีความผันผวนมีลักษณะเฉพาะตัว
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง มันควรจะได้รับการศึกษาอย่างละเอียด และถ้าหากว่าไขปริศนานี้ออกมาได้ ซึ่งการศึกษาการทดลองทางวิทยาศาสตร์แบบนี้มันอาจจะไม่ใช่เวลาสั้นๆนะคะ มันอาจจะต้องทดลองลองผิดลองถูกกัน ไปเรื่อยๆ และระหว่างการทดลองนั้นมันก็เป็น process
ค่ะ
ทุกครั้งที่ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ มาทำการทดลองมันก็จะเป็น contribution เป็นการอุทิศผลประโยชน์นี้ให้กับความรู้ของวงการวิทยาศาสตร์ทั้งโลก
ค่ะ
แล้วคนที่จะได้รับผลประโยชน์อันนี้ก็คือมวลมนุษยชาตินั่นเอง
อืม
แล้วประเทศไทยจะได้ผลประโยชน์อะไรจากอันนี้มันไม่ใช่แค่แบบป้องกันน้ำท่วมฝนแล้งโลกจะร้อนขึ้นหรือโลกจะเย็นขึ้นประเทศไทยก็จะได้รับผลประโยชน์ในแง่ที่ว่าเรามี
อืม
contribution ให้กับโลกใบนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องการเมืองอะสู้ชิงมันเป็นเรื่องการการร่วมกันหาองค์ความรู้
แต่ท่าน
มันทำค่ะ
ค่ะถ้าในสายตาอะในสายตาประชาชนธรรมดาอย่างดิฉันนะคะผู้ซึ่งไม่ได้มีความรู้กับ
ค่ะ
Nasa หรืออะไรทั้งสิ้นดิฉันกลับมองว่า สรุปแล้วตกลงว่าที่ค้านตลอดเวลาเนี่ยก็เพื่อไม่ให้รัฐบาลได้ทำอะไรใช่ไหม มันกลายเป็นอย่างนี้ไปไง
อืม
แล้วถ้าเขาไม่ฟังคุณก็ไปว่าเขาเป็นเผด็จการรัฐสภาแล้วพอเขาฟังคุณก็บอกเขาว่าแล้วเรื่องอะไรต้องมาฟังผมทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ อืม
ก็คือไปได้ทุกทางนั่นแหละค่ะ
คือ ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาอะค่ะ
คือเรื่องนี้ทำให้คิดถึงนะคะว่า
ค่ะ
ambition หรือว่าความทะเยอทะยานของคนไทยที่มีความเกี่ยวข้องกับ Nasa เกี่ยวข้องกับการสำรวจอวกาศเนี่ยจริงๆแล้วยังถือว่าในภาพรวมเนี่ยยังน้อยมาก คือเราไม่มีความตื่นตัวในเรื่องของการไปอวกาศอะไรง่ายๆคือซูชิงเนี่ยเคยพูดถึงว่าเคยได้ไปสัมภาษณ์นักบินอวกาศคนแรกของมาเลเซีย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ซึ่งก็คือดรชีคมุสตาฟาชูกอนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะแปลกใจกันว่ามาเลเซียเนี่ยเขามีนักบินอวกาศไปตั้งนานแล้วไปตั้งเกือบเกือบสิบปีแล้วด้วย
ประเทศเพื่อนบ้านแค่นี้เองนะคะ
ประเทศเพื่อนบ้านเราใกล้แค่นี้นะคะจากหาดใหญ่เดินทางไปด่านสะเดาเข้าไปในมาเลถึงละ
เขาเขามีนักบินอวกาศแล้วประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
เรายังฉี่และอึ จากบนรถไฟเนี่ยลงพื้นอยู่เลยสู้ชิง
อืมใช่ค่ะคือเราไม่มีการ
ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเขาหรอก
ต่อให้เขาไม่มีเอ่อกระสวยอวกาศมียานอวกาศของตัวเองแต่ว่าเขาก็มีโครงการที่จะไปบินกันกับของรัสเซียใช่ไหมคะเขาก็มีการจัดอย่างนี้เลยค่ะเป็นเรียลลิตี้
ค่ะ
เขาไปบินกับรัสเซียเขาไม่กลัวหรอว่ารัสเซียเป็นประเทศคอมมิวนิสต์
ในประเทศ ใช่ค่ะ
ตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมาฮุบยึดประเทศเราหรือเปล่า
ก็เห็นเขาก็ไม่ยังไม่ถูกยึดนะคะเขาก็กลับมาจากอวกาศนานแล้วเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ค่ะ
คือเขามีความลุ่มหลงในอวกาศสูงมากจนตอนที่สัมภาษณ์กับเขาเนี่ยก็คือคุยกันแล้วก็ถามว่า คุณไปเดินทางไปอวกาศเนี่ยคือความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าไปมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าจะให้กลับไปอีกครั้งสมมุติว่าให้เขาไปดาวอังคารแล้วเขารู้ว่าจะไม่ได้กลับมาโลกมนุษย์อีกเลยเขาก็จะไปค่ะเขาบอกว่าเขามีความลุ่มหลงในอวกาศขนาดนั้นคือ
โอ้ ค่ะ
ความตื่นตัวในเรื่องอวกาศในเรื่องของเทคโนโลยีแบบนี้ของของมาเลเซียนี่คือนำหน้าเราไปตั้งนานแล้ว
พี่เบียร์ค่ะฟังแล้วแขกสงสารอนาคตของชาติอะสงสารเยาวชนไทยอะ
เอาอย่างนี้ดิฉันว่า
อืม
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยเป็นอาทิตย์แห่งความสงสารประเทศไทยจริงๆตั้งแต่คุยกับอาจารย์ประวินแล้ว
ไว้ทุกข์
ค่ะ
อืม
เรื่องเรามีความรู้ในเรื่องอาเซียนน้อยเป็นที่โหล่
ใช
เป็น
นะคะ
่
อ่า
นะคะมาวันนี้
ตอน เรื่องอวกาศเองเราก็เราก็ไม่มีเลยนะคะคือนี่เป็นโอกาสอันดีมากๆเหมือนที่พี่แขกบอกแต่เรากลับกลายเป็นว่า Nasa เหรอไม่สนค่ะฉันแบบ
ฮ่า
แล้วไปกลัว
ฉันดีกว่านั้น
ไปกลัวเขาจะมาสอดแนมอะไรขอโทษนะคะมีเพื่อนดิฉันคนหนึ่งเนี่ยเขียนเข้ามาหาบอกว่าทำไมประเทศไทยกลัวว่าคนนั้นคนนี้จะมาฉกฉวยผลประโยชน์จากประเทศตัวเองไม่รู้ตัวหรืออย่างไรว่าประเทศไทยสภาพของประเทศไทยทุกวันเนี่ย แห้งซากประมาณซังข้าวโพดอะค่ะ
อืม
ไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีทรัพยากรไม่ได้ยั่วเย้าไม่ได้ยั่วยวนไม่ได้งดงามไม่ได้ ดูน่าอยากจะมาดูดถึงแย่งชิงอะไรเลยอ่ะเราแห้งแห้งตายซากเหมือนซังข้าวโพดอ่ะพี่เบียร์ใครเขา
เอามาในซับโผล่มาซ้ำต่อ
ใครเขาจะไปอยากได้อะไรของคุณแล้วขอโทษถ้าคุณกลัวว่าเขาจะมาสอดแนมมาแอบถ่ายรูปมาปล่อยขึ้นอะไรบ้าๆบอๆเนี่ยนะคะคุณกำลังดูถูกศักยภาพของกองทัพไทยหรือเปล่าคะ
อ่าถูกต้อง
อืม
คุณดูถูกศักยภาพของกองทัพอากาศของเราหรือเปล่าคุณไม่ไว้ใจฝีมือของทหารไทยเหรอคะคุณไม่คิดว่ากองทัพไทยเนี่ยเขาจะต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติหรอกหรือ
อืม
นี่พรรคประชาธิปัตย์กำลังดูถูกกองทัพนะ
อืม
ถ้าแขกเป็นทหารแขกจะต้องโกรธมากเลยพี่เบียร์ว่าคุณไม่คิดว่าเราเนี่ยมีความสามารถจะปกป้องประเทศของเราได้เหรอ
ตบมือให้
ใช่ไหมคะเพราะว่า
ตบมือให้คุณคำกาค่ะ
ขอขอด้วยขอด้วย
นั่นไง อู่ตะเภากองทัพอากาศเขาก็ต้องดูแลอยู่ว่ะและแขกเนี่ยแขกเชื่อมั่นในศักยภาพของกองทัพงั้น
ค่ะ
ค่ะ
แขกก็ไม่กลัวว่าอเมริกาเขาจะมาทำอะไร
ซึ่งจริงเขาก็มีการเปิดเผยด้วยใช่ไหมคะ
ศักดิ์ศรีของไทยชาติทหารเนี่ยเขาต้องดูแลเราได้ไง
อืม
นะพี่เบียร์
ตามนั้นค่ะ
คือเขาก็มีการบอกนะคะว่าจะมีคนของเราไปด้วยแล้วก็มีจะใช้เครื่องบินจะใช้เอ่อยานอะไรบ้างเขาก็มีการแจกแจงให้เราฟังมันก็
ค่ะ
นอกจากนี้เขายังบอกด้วยซ้ำว่าเขาจะประพฤติปฏิบัติทุกๆอย่างตามกฎที่เราวางนะคะ
มีข้อมูลที่สามารถหาได้ ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างมีการตรวจสอบสูงสุดทุกอย่างทุกสิ่ง
และตามขั้นตอนเนี่ยการอนุญาตครั้งเนี่ยทำได้ที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไม่จำเป็นจะต้องเข้าครม.อะไรเลยและแขกรู้สึกว่าเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งข้อสงสัยอะไรแบบนี้นะคะเป็นการดูหมิ่นกองทัพแล้วก็ดูหมิ่นแบบวิจารณญาณของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมโดยตรงเลยอะค่ะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้เสียใจจริงๆนะคะว่าโถ
ค่ะ
แล้วก็ประเทศของเราเนี่ยมัน มันไม่ได้มีอะไรจะให้เขาอยากได้เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะคะยังคิดว่าตัวเองเป็นสาวสวยเปล่งปลั่งใครๆก็อยากจะมาสู่ขอเหรอแห้งเป็น แรงถึงอยู่แล้วเนี่ยไม่มีใครอยากได้พูดถึงประเทศไทย
พูดถึงใครคะคุณ
พี่เบียร์เอ๊ะหรือพูดถึงตัวเอง
พูดจะเห็น พูดจะเห็นภาพเลยนะคะ
คุณผู้ชมสงสารประเทศไทยจังเลยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ